อะไรนะ
หนูเจยาเจกับสาว
หนูเป็นแมลงสาบเหรอครับ ไหนร้องเพลงหน่อย
กีโกวากีเก ตูเจอ้อยอ้อย
อีกเพลงหนึ่งเพลงฮิปโปฮิปโปดิ
อีโปอีโปอีโป
แมลงสาบมีหนวดเหรอครับ อ่ะยิ้มหวานหน่อยหนึ่งสอง อมยิ้มอย่างงี้
โอ้ย
อ่ะร้องโกโกวาดิล่ะ
กีโกวากีเกโอกีเกเก อีกีโกวากี
ไปบ้านคุณยายกับแม่ไหม
ใช่ใช่ใช่อ้าว
เฮ้ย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 หันหน้ามาหันหน้ามา อ่ะโกโกวาหนึ่งเพลง
กีโกวากีเก กีโกตาลู ตากีโกกีโก
แม่ว่านะร้องเพลง
กี
แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มดีกว่า นั่นมันบอกว่าเหม็นขี้ฟันเธอ แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล อ้าวลองแอปเปิลดิ อ่ะบ๊ายบาย แอปเปิลมะละกอกล้วยส้มเร็วมานี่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  มาแอปเปิลแอปเปิลดิ
แอปเปิ้ล
มาล้มเนี่ย
ไอ้หยอ
ล้มเนี่ย อุ้ย อุ้ย มาอยากเหม็นขี้ฟันว่ะแปรงฟันไหมเนี่ยโอ๊ย
ได้ลูกได้ลูก
ฉันสระผมให้นอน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 หลับตา สระผมสระผมสระผมสระสบู่มาถู อาบน้ำแล้วสบายตัว พอพอพอเออหมด โอ๊ย
แอปเปิ้ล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 
กล้วยกล้วยกล้วย
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเย้แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
พอพอ